สื่อการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาล สาระการเรียนรู้ที่ 3 ธรรมชาติรอบตัวเด็ก หน่วยฤดูหนาว สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูตูนเองนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่งวันนะคะ พร้อมกับบทเรียนสนุกๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะคะเด็กๆ ภาพที่เด็กๆเห็นนี่คืออะไรคะ ฤดูหนาวใช่แล้วค่ะ เรามาเรียนกันต่อนะคะ เมื่อวานเราเรียนสภาพอากาศไปแล้ว วันนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าเราจะมาเรียนอะไรเกี่ยวกับฤดูหนาวกัน ฤดูหนาวมีสภาพอากาศที่หนาวเย็น เราก็ต้องแต่งกายให้ร่างกายเราอบอุ่นด้วยนะคะเด็กๆ เรามาดูการแต่งกายกันว่าแต่งกายยังไง ก็ต้องใส่หมวก ใส่ผ้าพันคอ ใส่เสื้อแขนยาว ใส่กางเกงขายาว ใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าที่รัดกุมด้วยนะคะ เด็กๆ ร่างกายจะได้อบอุ่นนะคะ ไม่หนาวและเราก็จะได้ไม่ป่วยนะคะ เด็กๆต้องแต่งกายให้อบอุ่นนะคะ ร่างกายจะได้ไม่หนาว แต่สภาพอากาศบางที่ในประเทศไทยหนาวเย็นมาก เขาก็จะออกมาผิงไฟกันมาทำกับข้าวกัน แต่ไม่ใช่เล่นไฟกันนะคะเด็กๆ เพราะอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ได้นะคะ ในเวลากลางคืนเด็กๆต้องนอนห่มผ้าหนาๆนะคะ และถ้ามีหมวก มีถุงมือ มีถุงเท้าก็นำมาใส่ได้นะคะ ร่างกายของเด็กๆจะได้อบอุ่นและไม่ป่วยนะคะ บทเรียนของคุณครูตูนวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆสนุกไหมคะ ได้เรียนรู้เรื่องฤดูหนาว การแต่งกายในฤดูหนาว เด็กๆแต่งกายให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะได้แข็งแรงไม่ป่วยในช่วงฤดูหนาวนะคะ วันนี้คุณครูตูนก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆนักเรียนทุกคน ผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และขอบคุณเว็บไซต์ที่คุณครูตูนนำมาประกอบการสอนนะคะ แล้วก็ภาพต่างๆด้วย ส่วนผู้จัดทำคุณครูตูนเองจ้า บ๊ายบายนะจ้าเด็กๆ แล้วเราพบกันใหม่นะ